เราเตรียมตำแหน่งงานรองรับไว้ ขณะนี้เรามีตลอดอยู่ในมือเนี่ยเดือนละ200,000 กว่าราย200,000 กว่าตำแหน่งเนี่ยตลอดเวลานะหาคนทำงานไม่ได้ใครว่างงานเชิญเลยมาเลย
ส่วนใหญ่เป็น
เอามันก็มีหลายสาขาเลยใช่ไหม
ตำแหน่งระดับไหน
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่า ก็อยากจะเชิญชวนนะใครที่ จะเจอผลกระทบ ตรงนี้ก็เข้ามาเถอะนะ
เรา
นอกจากตำแหน่งงานที่เรามีในประเทศเนี่ยเราจะมีตำแหน่งงานไปต่างประเทศก็มีนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรารับมือได้นะ
ท่าน
จริงๆผมไม่คิดว่าจะมีการว่างงานเยอะหรอกเพราะว่า
อ่า
แต่ผู้ประกอบการเองก็เจอเรื่องของขาดแคลนแรงงานอยู่แล้วใช่ไหม
เขาจะหันไปจ้างวุฒิปวชปวสมากขึ้นมากกว่าปตรี
ก็มันก็ต้องดู ลักษณะงานบางลักษณะงาน ไม่ได้ มันก็ ต้องจ้างปริญญาตรีอยู่ดี แล้วจริงๆปริญญาตรี ค่าจ้างสูงขึ้นปวชปวสมันก็ต้องถูกดึงขึ้นโดยปริยายอยู่แล้วนะ
คนก็แห่ไปเรียนปริญญาตรีกันหมด
ไม่เขาที่ผมบอกไง
ไม่มีใครเรียนปวชปวส
ปวชปวสเขาต้องเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมปวชปวสเงินเดือนมันก็ต้องถูกจ้างสูงขึ้น
อ่า
แล้วก็ ถ้าเรา ให้เขาเห็นว่าปวชปวสเนี่ยเรียนแล้วหางานง่ายกว่าคือตอนที่ปริญญาตรีก็หางานยากกว่าอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมถ้าปริญญาตรีเงินเดือนสูงขึ้นปวชปวสที่ทุกวันนี้เนี่ยมีความต้องการมากก็ยิ่งถูกดึงค่าจ้างขึ้นนะ
จะเพิ่มยังไงครับไปใช้โครงสร้างค่าจ้างหรือใช้อะไร
อันนี้ มันเป็นอันนี้ผมว่ามันก็ต้องไปตามกลไกตลาด
ใช้
คือค่าจ้างปริญญาตรีสูงขึ้นปวชปวส มันต้องสูงขึ้นคือทุกอย่างต้องสูงขึ้นหมดอ่ะเพียงแต่ว่า อาจารย์ปริญญาตรีเรากำหนดเป้าไว้ คนที่แรงงานไร้ ก็ขั้นต่ำไร้ฝีมือเรากำหนดเป้าไว้นะ ไม่ได้ปวชปวสที่อยู่ตรงกลางเขาก็ต้อง ขึ้นอยู่ด้วยอ่ะใช่ไหม เพราะมันอยู่ในช่วงสองช่วงที่
ต้องขยับ
ขั้นสูงขั้นต่ำเนี่ยไม่ได้คนที่อยู่ตรงกลางก็ต้องขึ้นด้วยนะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลหรอกปวชปวส